สวัสดีครับพบกับลุงแอ็กพาแซ่บคือเก่านะครับนะ อ่ามื้อนี้ก็ได้มีโอกาสกลับบ้านปีใหม่นะครับเนาะกลับมายโสธรนะครับเนาะ ก็ สิมา เผาข้าวหลามครับผมเผาข้าวหลามกินกันครับผม อ่าโดนๆจะได้กลับบ้านนะครับเนาะ อ่ารอติดตามรับชมครับผม เดี๋ยวเบิ่งพี่น้องเผาข้าวหลามครับผมปีใหม่ อ่าบริษัทวิธีทำให้เบิ่งนะครับเด้อมาบ่ทันเพิ่นเพิ่นเผาเรียบร้อยแล้วกำลังเผาครับผม ยโสยโสธรครับผมลม พัดพี่น้องเอ้ยหนาวครับ ลมว่อยๆพี่น้องเขาก็บรรยากาศปีใหม่ อ่าปีใหม่นี้ก็ขอให้มีความสุขนะครับเด้อรวยๆเฮงๆทุกคนทุกท่านนะครับเด้อ โอ้ยพี่น้องหามฮอดเตียงมาดิ หมองนั่งบ่พ่อวะ
แมน
แมนครับผมปีใหม่นะครับเนาะ
เออหมองนั่งบ่พ่อครับ
<laughs> โดนๆได้กลับบ้านนะครับเด้อปีใหม่ยโสธรครับผม อ่ามีความสุขสำบายดีกันทุกคนครับผม
นี่ช็อตนี่ละที่
สวัสดีปีใหม่นะครับเด้อ
เอาน้ำมานะเอาผ้ามา
โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเมืองลมครับผม จังหวัดยโสธร ปาดลมคักลมแน่ครับผมหน้าหนาวไหม ปีใหม่ ลมพัดว่อยๆครับผมเมืองยอดไม้ เอ้ยสุดยอดพี่น้องเอ้ย เย็นสบายครับผม โอ้ย มื้อนี้มาบ้านพญาชาตินะครับเด้อ
อืม
ปีใหม่ครับผม
เลือดมีเพีย
จากโลนี่นุ้ย เนื้อสดๆครับผม
อืม เนื้อสดๆปีใหม่ครับผมมีเพียพร้อม
โอ้ย เสือห้องไห้ก็มี
เออเสือห้องไห้ก็มีครับมีเพียมี มีเลือดพร้อมครับ
ครับผม
มีนี่
แม่นยัง
บีสดๆครับบีบีแท้ๆครับบีแท้ๆปรุง
ดีสด สุดยอดครับผม
มาแบบบีแท้ๆเลย เออบนบนบีตลาดครับ
มื้อนี้เฮาสีซอยจุหรือสีก้อยครับ
อันนี้นี่สิบเฮ็ดสุย่างเลยครับมื้อนี้นี่ถึงสีซอยจูพร้อมถึงสีย่าง
จุพร้อม
เออสี
ก้อยพร้อม
ครับผมแต่ว่าอันนี้นี่ปรุงสำเร็จเลยเด้ครับนี่อันนี้นี่แท้ๆเลยเด้
ครับผม
อ่าแท้ๆเลยบ่บ่บ่แม่นบีตลาด
สุดยอด ผู้ใดที่เป็น
อันนี้มาจากพกมันเลย
ผู้ใดที่เป็นเซฟมือเนี่ย
โอ้อันนี่ปรุงเซบุมแล้วคือเก่าล่ะครับแต่ว่าที่
เซฟบุ๋มหรือ เซฟบุ๋มมั้ย
เฮ็ดเป็น เป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็น
ป้าดเซฟเซฟบุ๋มมือกำข้อขวดเลยมันนะ
นั่นให้เซ เฮ็ดคือเอา <laughs> เซบุมเฮ็ดคือเก่าล่ะครับ
ยัง
วันนี้เอาให้เขาจะ
มาเลยครับเด้อแซ่บๆกันครับผม
ช่วย ช่วยตัวน้ำตก
ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมซอยให้
ใส่นี่ ตัวน้ำตกใส่นี่
อันนี้ก็เอิ้นหยังก็อันหยังบอกข้าวเนาะ ไม่รู้ไหม
โอ้อันนี้เนื้อเสือครับเนื้อเสือ
อ๋อ
อันนี้เขาเอิ้นเนื้อเสือครับเนื้อเสือ
เอาโมเมนต์เนื้องัวไง
บ่เนื้อเสือ
<laughs>
<laughs> นี่เขาเอิ้นเนื้อเสือครับเนื้อเสือ
โอ้ตี
อันนี้เนื้อเสือนี่มันสิมี มีเนื้อครึ่งหนึ่งกับมันครึ่งหนึ่ง
อ๋อครับผม
นี่เขาเอิ้นเนื้อเสือ
ให้ขายทางทางมองกัน ต้องขาสัตว์ เออ ทางเขาไปเลย โอ้ยสานินไปห่างหนูดิ ที่ทุ่มเขาเจ้าขาแล้ว อยู่ทงแน่ ไปแรกไปโอ้ย ไปไงสานินเนี่ยมือแรกแล้วก็ไปห่าง
ว่าว่าคุยกันอยู่ว่าสิมาที่ว่าสิมา
ได้หน่อย
เห็นบ่มา ได้หน่อยกับเมา
เปรี้ยวนะ ไม่ใช่น้ำตกขมอ่ะปรุง
ว่าเชฟ
เชฟใส่ละ
เชฟบุ๋มครับ
เชฟบูมเชฟบูมเชฟบูม
บ่าว
เชฟบูมน้ำตก
โอ้ยก่อยเลยเลือดพี่น้องมามาแซ่บๆเหมือนกันครับผม
อันนี้
อ่า
อันนี้
เชฟบูมเชฟบูม
อันนี้ฝีมือไผนี่
น้ำตก
เชฟบุ๋มเนาะอันนี้
เชฟบูมครับ ละไอไอไอนี้เขาว่ารอยเลือด
โอ้ให้กับบ่ถือ เริ่ม
บอกไทยกับบ่ถือกับท่าน
เริ่มจะเปิดแล้ว
เออรอยเลือดรอยเลือด
นี่แปลกเนาะนี่แปลก
ปลาหนึ่งมีห
เออ
บ่บ่อยากบอกเด้อ
อดหอยพี่น้องเอ้ย
อ่า
เออ
พอละไปชิมเท่านั้นล่ะ
โอ้ยซอยจุนะ
เออ
อยู่ไปหลายพอหลายวัน
อันนี้
มาเลยครับ
พอ
น้ำตกนะครับอันนี้
แซ่บๆแล้วกันครับผม
พอไปหลายพอหลาย
น้ำตก
อันนี้พญาซ่าเช่นอย่าง
น้ำตกครับ อันนี้น้ำตก
ก้อยน้ำตกเสือห้องไห้เนาะ
เสือร้องไห้เอออันนี้เนื้อเสือเนื้อเสือ
เสือห้องไห้โมเมนต์
เอ
<laughs> เนื้อเสือโมเมนต์เนื้อง่วนวะ
อ
บวมมันหอนมาจะหน่อยเนี่ยบวม
บอบอบอ
<laughs> เป็นเนื้อ
อันนี้ไม่ อันนี้ไม่ใช่เนื้องัวนะ
ลวกอีกจะหน่อยเนี่ย
เป็นเนื้อเสือ
อันนี้เนื้อเสือนะครับ
เอาจะหน่อยเนี่ย
ครับผม
เออเอา
อันนี้เนื้อเสือเนื้อเสือ
น้อยเดียวเด้
ไม่ดีแล้วไปให้อีอ้วนเด้อมันมักของมันหวานเด้อมันกินแม่หมดแล้วมันมา
อันนี้ก็จะเป็นอันก้อยเสือบักนาวเนาะ
เห็นว่ากินกับกู
ระบาย
พญาซ่า
ใช่ไหมได้
เขา
แมน
เห็นว่าต้อง
เขาบ่ได้ก้อยขมเนาะแบบนี้เนาะ
ให้มาระบายอีอ้วนมันกินมัน
แมนบ่ได้ก้อยขม
ก้อยบักนาว
หวานแล้ว มันมักอยู่แบบนี้อีอ้วน
คือยังลาบเฮาเนาะลาบ สุดยอดครับผม
คล้ายๆลาบสุกแต่ว่ามัน
แต่บ่เถียงมัน
ครับผม
ฝากกันน้ำแบงไปซื้อกับเราบัด
เป็นอัน คล้ายๆลาบสุกแต่ว่ามันเป็น
ซื้อน้อย
เออ
ไอ้
มันออกกินกินผลไม้
ออกไอ้ส้ม
บักนัดแล้วว่า
อืมบอกว่านัด
แม่นครับ
จังว่า
อืม
ไว้บักนัดเลยเพราะว่ามันเราเราก็บอกอยู่เนาะมาว่า
สุดยอดครับผม
มันยังบ่ทันได้แก่เด้อเรามาให้ซิมซื่อๆด้วยถ้ามันแก่แบบ
แกก็นี่สิ ใช่ไหม
ปึ๊บก็นี่แหละ
เออก็ไม่เห็นเรา
เบิ้งแอบยังบนอ่านไลน์หนูอยู่
มาเบิ้งข้าวหลามพี่น้องเอ้ยข้าวหลามที่ว่าเผาเมื่อกี้นะนี่นี่คนพาครับผมฝีมือ
นี่แหละว่าจะ
อาชีพนะครับเนี่ย
ลิ้นมันไก่
ปลาหลามใหญ่นี่แม่ล่ะ
ลิ้นมันไก่
เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นหยังคือเลือกบอกหน่อยแท้
ปลาหลามใหญ่
โอ้ก็ พออกพอใจสุด
ของทำนี่ที่เขาก็ว่า
อ๋อเพิ่นมักบอกน้อยครับผมเอาเอาจัดไป ใส่พายเบิ่งกันน่ะพายจังได
เนี่ยละคือทำยังไงซะก่อน
ไอ้ตอน ผมใส่แบบบัวอ้วนนวด
ตายแล้วแก
มันสิเบิด
โอ้ยพี่น้องเอ้ยหอมข้าวคั่ว
จะด่าให้กูแกมึงว่าต้องว่าเรื่องกัน
เนี่ยเสียครับบัวมันง่วง
เอาเนื้อเสือบ่แม่นงัวว่าซั่น
เนี่ยว่ากูนี่งาน
พวกเนี่ย
เอาคือเปลี่ยนผู้ปรุงแล้วบัดเนี่ย
หอม
อันนี้ลิ้นมัน
เสียบบ่เสียบเลย
ลิ้นมันไปแล้ว
จะย้ำเลยล่ะเดี๋ยว
อ๋อลิ้นมันไปแล้วพะยะซ่า
โอ้บ่ได้ใส่
อ้าวสิแซ่บไหนสู้รสบ่ใส่บัดเนี่ย
ตั้งเมื่อใด
เบ้ยว่ะคักขนาด
บาส บาสไปไหน
ยังว่าแล้วจะเดียนได้สันดอก
เดี๋ยว
ไปดูน้องไปดูน้องแบงค์
มาเด้อครับเด้อปีใหม่น้ำกันครับผม
อืมอืมอืม
ลูกร้านส้มยนต์ตอนนี้มันลูกส้มยนต์ตอนนี้
เข้าไหมเข้าไหม
บ้านพะเยซ่ายโสธรครับ
อุ้ย
นั่นลูกส้มยนต์ตอนนั้น
ผม
พาว่ะ
เออ นั่นส้มยนต์ มันก็แช่บอกส้มยนต์มันก็แช่เขาที่รถไม่ต่อ
ปลาจังหน่อย
อืม
ขั้นเก่าไม่ได้ครับ
ไม่รู้ค่ะ
นี่ลูกยศส้มยศนี่ลูกส้มยศ เออที่ยิงยางอยู่
ใส่เบิ่งกันนะเป็นจะได้กินบ่มื้อนี่
บอ
บ่
ซื้อเขากินดีกว่า
เปลี่ยน เปลี่ยนบุพาแล้ว
ผ่านมา
มาเบิ่งนี่มืออาชีพครับผม
หน่อยไปเบิ่งเพราะว่ามันล็อกหน่อย ล็อกรุ่นเขาบักย่าเนี่ย
ใส่เบิ่งห้อยพาเมื่อกี้เหมือนกันนะ
ไปเลี้ยวเบิ่งนี่นี่
คนพาเมื่อกี้เห็นไหม ปาดนี่ครับ
ย่าเนี่ยล่ะ
สั่งเขาเจ้า
ของแท้ เมื่อกี้พานี่แบบว่าพาเคิงเลยเมื่อกี้นะ
เอาไปเอาเป็นไปรถหรอบ่จ้ะ
เบิ่งพี่น้องแกะเบิ่ง อันนี้
ก๋วยเตี๋ยวที่นี่แล้ว
มันบ่เย็นมันบ่ติด
อ๋อ มันยังร้อนอยู่
นั่นเห็นบ่
อันนี้เฮ็ดเองบ่ครับ
ไปไว้รถหรอ
จั่งแม่นยาวอีหลีครับผมไอ้ข้าวหลามยโสธรแหม
มันบ่เย็นมันละบ่ติดนั่น
ว่าแกจะน้อย
แต่มันเย็นก็บ่มีอยู่ดี
อืม
ใจ
เข้าหาดิ
มันบ่เย็น มันยังร้อนแต่มันมันแตก
ถ้ามันเย็นมันยังติด
ร้อยเก้าห้า
โอ้ย
แต่นอนเขียนโทรศัพท์มาเขียนใหม่ได้บัด
ลองเบิ่งลองเบิ่งพี่น้อง
ไก่อยู่ด้วยจ้าพวกไก่เด้อ ว่ากูคุ้มก็ว่าได้เด้อ
เดี๋ยวจะมาแวะข้าวเดี๋ยว จะเฝ้าจะเฝ้าเมื่อเด้อ
แม่ก็จะกิโลเนี่ยหรอ
ยังก่อน
แม่ก็จะกิโลเนี่ยหรออ่า
ไม่
หูนั่นกันครับ
เดี๋ยวข้าวเดี๋ยวข้าวเดี๋ยว
เอากับแม่แล้วเนาะหาจานเนาะ
โอ้เพิ่นสิเมาเราอูอยู่ เพิ่นสิเมาเราอูอยู่
กินบ่ล่ะ
สุดยอดพี่น้องเอ้ย
ดานเด้อดานเด้อ
สุดยอดเลย
เพิ่นสิเมาเราอูอยู่
ไปทำมันเป็นกระทะ
เอาเลยกินเนาะ
แค่ฝาก
กินกัน
ตุ๊จีนก็สิยามไปสงกรานต์
เออว่าแม่น
บ่บ่คันต้องการมันจอยเอาให้มันหอดอุ่น ภาพมันตกบ่
ละ
อ๋อว่า
ยี่สิบตัวตรงนี้
คือยังบอกจ้าจ้าไปเบิ่งเด้
เลี้ยงพระย้อนสาน้องเป่า
หอยพี่น้องหอย
อสา สามาสาเราเด้อบ่ต้องมาถามกูไปว่า หาป่าว่าจะไปเลี้ยงผ้าบ่งมสาน้องเป่า
แซ่บขนาด
ก็สิว่าสบลาไม่
เมื่อบานเอาห้องน้องแอดไปเด้อของหอม แม่โทรศัพท์
ครับ
คันมันบ่มีเบิ่งมันก็กวนเฮาอยู่นี่
อืม
เบิ่งเลยลูกเบิ่งเลยมันแม่อนุญาต
อืม
แรงหลับ
อะไร
ว่ามันดี
เออ
โม
ไป
ไป
ขยำแง่ๆ
นอกบ้าน
บ้าท่ามันบุ่ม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 
โอ้ยลง
เฮ็ดคือคือดี บ่ตามบ่ รับรองบ่บ่อันได้ไปนอนบ้านผู้อื่น นอนบ้านของสบาย โอ้ประจำ เราเห็นบ้าน
นะครับเด้อแซ่บๆเหมือนกันคลิปนี้ลุงแอกก็
เอาไอ้
ขอฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมคลิปนี้กลับมาบ้านยโสธรครับผมนานๆได้กลับนะครับ
จักบาทล่ะ
ก็ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะครับ
เอาหนไม่เฮ็ด
เราอยู่เกี่ยวจังไหนบาดนี่
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณที่รับชมครับผมลุงเอ็กพาแซ่บขอบคุณคร
โทรถามเราก็ได้ตัวั
บขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ว่า